สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้พาอัปเดตดูนะคะ เวลาก็ประมาณ บ่าย 2 ครึ่งแล้วนะคะ เขาจะ ย่นเวลาเข้ามาอีกนะคะ จาก 5 โมงกลายเป็น 3 โมงนะคะ นางรำนะคะ ตอนนี้ ก็เปลี่ยนเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าทางเจ้าภาพนั้น ที่จะพาบวงสรวงนั้นเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดินทางมาถึงแล้วก็เลย ต้องเปลี่ยนเวลา ตอนแรกว่าจะรำ5 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น3 โมงเย็นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะคะ จัดทุกอย่าง พาดูนะคะ การจัด พิธี บวงสรวง การจัดพิธีไหว้นะคะ อุ๊ยมีเมล็ดถั่วเขียวด้วยนะคะ เมล็ดถั่วเขียวแล้วก็ถั่วลิสง งาขาวนะคะ งาขาวแล้วก็จะเป็นน้ำส้ม น้ำเปล่า ขนุนนะคะก็จะ วางมาลัยใส่แบบนี้นะคะของมาลัยใส่เนาะ แตงโม แล้วก็ขนมนะคะทองหยิบทองหยอด กล้วย แล้วก็จะมี ดอกไม้นะคะสำหรับโรย ผลไม้ก็จะ จัดแบบนี้นะคะ สวยงามมาก ส่วนฟักทองนี้ก็ลูก น่าจะใหญ่สุดนะคะ ที่คัดสรรมานะคะเนาะหรือว่าแตงโมนะคะแตงโมก็น่าจะใหญ่สุดที่คัดสรรมานะคะขนุนนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะมาดูฝั่งทางนี้ก็จะเป็น น้ำเหมือนกันค่ะน้ำเหมือนกัน แต่ว่า จะมีงาขาวนะคะ งาขาวแล้วก็น้ำตาลข้าวเปลือกถั่วดำนะคะฝั่งนู้นจะเป็นถั่วเขียวเนาะ สำหรับพานบายศรีก็จะมีเก้าเศียรอยู่ตรงกลางสีทองนะคะ สีเขียวนี้ ดูแล้วฝีมือสุดยอด สวยงามมากค่ะสีเขียว เหนียวซับ ดูฐานนะคะ ฐานเป็นสีทอง อันนี้สีทอง ฐานเป็นสีเงินนะคะ เต็มไปด้วยดอกไม้ดาวเรือง ซึ่งตกแต่งประดับได้สวยงามมาก ช่วงนี้ไฟดับอยู่นะคะเนาะ นางรำก็เตรียมพร้อม อันนี้จะเป็นสีดำ ฐานสีทอง อัปเดตให้ชมบรรยากาศ บ่ายวันนี้นะคะ
นั่นมาแล้วนั่นมาแล้วนั่นนั่นน่ะตุ้มเลยนั่น
นี่นะคะมุมซ้ายนี่ โอ้โห เห็นพอดีเลยเนาะ
มันมาแบบนี้เลย
สองรอบ มากับไฟดีมากับฝนมากับฝนก็จะได้เย็น
ดีกว่ามากับฝน มากับฝนนี่เปียกงอนยอดเลย
<laughs> ยันว่าฝนตกฟ้าเหลื่อมภาพ บรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็ดูเงียบๆนะคะ ส่วนนางรำก็น่าจะเตรียมตัวนะคะ แต่งตัวมาได้แล้วนะคะ เพราะว่าทางเจ้าภาพมาถึงแล้วเนาะ พา FC ชมบรรยากาศ ยามบ่ายของวันนี้ก่อนนะคะ พา FC เดินชมบรรยากาศ แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้ ถึงจะหนาวแต่ว่าแดดก็แรง ถึงจะหนาวแดดก็แรงมากเลย สวัสดีค่ะ FC ก็ยังมาอยู่นะคะ เมื่อเช้านี้แม่ดาก็ถวายน้ำแล้ว FC มาก็จะชมว่าองค์ปู่นั้นสง่างามบารมีแก่กล้าจริงๆนะคะ FC ที่มากราบไหว้ขอพรก็ประสบผลสำเร็จก็มากมายนะคะ พาไปชมดอกกุหลาบนะคะ โอ้โห ดอกกุหลาบบานแล้วค่ะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ย สีแดงแจ่มมากเลยนะคะ โอ้ย ดอกนี้นะคะ กำลังตุมๆ อ่ะ ขอมอบดอกกุหลาบดอกนี้ให้ FC นะคะ นี่ดอกสีชมพูนี้ก็สวยงามมากนะคะ ให้ FC ชมนะคะ สีดอกไม้นั้นสวยมากเลยนะคะ สีดอกไม้สวยมาก อุ้ย ดอกสบาก็บานแล้วนะคะ ดอกสบาก็บานแล้ว อุ้ย เงาบัง เงาของแม่ดามันบังเนาะ สวยงามที่สีสัน สีสันดอกกุหลาบ สีแจ่มมากเลยนะคะ ส่วนกำลังจะออกดอกก็อีกเยอะมากเลยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอม โฮมซับ ไม่ว่าจะเป็น TP Skin TP Coffee TP โกโก้ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมกันแดดของ TP Skin เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ทุกๆผลิตภัณฑ์สั่งในนามช่องแม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ